สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง เจอคำตอบนี้ถึงกับอึกอักวางสาย ครูไพบูลย์โทรหาอดีตภรรยากลางรายการ กล่าวโทษ เจอเอ๋มิล่า ตอกกลับหน้าหงายก่อนวางสาย ล่าสุดเอ๋มิรา อดีตภรรยาครูไพบูลย์ได้ออกมาเปิดใจทั้งน้ำตาผ่านทางรายการ พร้อมทั้งแฉวีรกรรมฉาวของสามีที่นอกใจคบกับลูกศิษย์อายุ 14 ปี โดยโยนตราบาปก่อนหย่าว่าเธอมีชู้ ซึ่งทำให้เธอต้องทนทุกข์มากว่า 3 ปี หลังจากที่เกิดเรื่องฉาว เธอนั้นก็ได้ปรึกษาครอบครัวของกระต่าย ว่าสามีของกระต่าย มีความสัมพันธ์กันลึกซึ้ง สามีของนักร้องดังกล่าวก็เพิกเฉยก่อนจะตอบว่าเป็นเรื่องปกติ ซึ่งเธอรู้ว่าไม่มีใครปกป้องเธอได้ นอกจากนี้อดีตภรรยาของผู้จัดการส่วนตัวของกระต่าย ก็ได้ร้องไห้โฮในช่วงหนึ่ง และพูดออกมาว่าทำไมมาว่าฉันมีชู้ทำได้ยังไง คุณนอกใจฉันแล้วมาโยนบาปให้ฉันว่ามีชู้ หนูบอกเลยว่าตั้งแต่เลิกกันมาหนูไม่เคยรักเขาเลย อย่างไรก็ตามขณะที่รายการกำลัง on air อยู่นายไพบูลย์อดีตสามีของเอ๋ มิราก็ได้โทรเข้ามาในรายการ พร้อมกับพูดคุยอีกว่า หลังหย่าอดีตเมียก็ไปคบกับผู้ชายคนอื่น ซึ่งเธอก็แย้งขึ้นมาว่าผู้หญิงทุกคนสามารถมีเพื่อนผู้ชายได้ จากนั้นนายไพบูลย์ถึงกับอึกอักและเงียบไป ก่อนที่จะบอกว่าสัญญาณไม่ดีและสายหลุดไป ขอขอบคุณข่าวจากทีนิวส์ครับ ถ้าเพื่อนๆได้ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ